คนทำงานกลางแดด ปาด เสียงขวดดัง เสียงขวดคือเสียงสวรรค์ของคนทำงานเก็บของเก่า ปาดพี่น้องเอ้ยไปถ่ายไก่บ่ได้ดอก ช่วงนี้ฝนตกบ่อย เพราะว่าเข้าหน้าฝนแล้ว ปึ๊บ มาแล้วเที่ยวหนึ่ง รอทีมงานมาเก็บอยู่ รอบ่าวแดงกับคุณตา สวัสดีจ้าพี่น้องคลิปนี้สาวสมศรีพาเลาะ มาลงเหมืองคือเก่าเด้อจ้าหรือสาวสมศรีเรียกอีกอย่างหนึ่งคือเหมือง ช่วงนี้ ฝนตก พายุเข้าฝนตกติดต่อกันเป็นอาทิตย์แล้วรู้สึกว่าถนนหนทางก็มี ความเละอยู่จ้ะ เบิ่งแน่บรรยากาศเด้อพี่น้องนี่ก็สิตกมาอีกแล้วนี่เบิ่งมืดครึ้มมืดครึ้ม บรรยากาศ
หนีผิดทางอีก
ทางเทศบาลเพิ่นเอาของมาถิ่มอีกแล้วนี่ อันนี้คือเที่ยวที่สองเที่ยวแรกนั่น โก้เก็บอยู่นั่น
เก็บไปแล้ว
เก็บไก่สีแล้วแล้วคนละสอบสองสอบ โอ้เทบนนั้นเลย โอ้ เห็นบอเขาถ่ายถือกบอตาวะ เออถอยเขาไปอีกนะจ้า ถอยเลยถอยเลย ขั้นสีเหลือง มาเทช่วง10:30ไปแล้ว ช่วงนี้พายุเขาก็ต้อง เขาเร็ว ก่อนกำหนด ถ้าช่วงหน้าแล้งนั้น เที่ยงผุนจังสิมาแต่ละขั้น นี่แหละจ้ะคือการทำงานของทีมงานสาวสมศรีพาเลาะที่ย่างมานั่นคือบ่าวแดงเด้อจ้ะหนุ่มโสดจ้ะ บาดของตลาดนัดมีแต่ถุงดำเอเล่เลย โอ้ยเสียงขวด บ่ค่อยตื่นเต้นปานใดดอกช่วงนี้ขวดราคาลง นักกันนักแถมราคากันยังมาลงอีก โอเค เพิ่นเสร็จสิ้นการทำงานของเพิ่นแล้วจ้ะ อบตรถอบต.บ่าวแดง ไปตั้งหลักไว้ใกล้เถอะบุ แล้วแล้วพุ่นนะ อากาศมื้อนี้ ครึ้มครึ้ม นาว่าสิตกลงมาอีกคือเก่าเมื่อวานก็ฝนตกช่วงบ่าย เที่ยวนี้เพิ่นมาสองคนตัวละ อบต.เพิ่นมาสองคน คนงานเพิ่นทีมงานรถเทศบาลก็คือเก่าเลยจ้ามาพบมาพ้อกับสาวสมศรีพาเลาะด้วยจ้าเหตุงานในเหมืองคนสู่แดดแล้วก็คนสู่ฝนทำงานฝนตกแดดออกก็เฮ็ดเว้าอยู่วังหนึ่งว่าครึ้มบัดนี้มีแดดออกมาอีกแล้วแดดก็แดดบ่ด้นดอกเบิ่งสภาพอากาศเนี่ยจะสิตกลงมาอีกแล้วนี่ครึ้มครึ้มเลยจ้ะพี่น้องนี่คือเหมืองด้านบนจ้ะเพิ่นก็สิบ่ได้ถิ่มได้เพิ่นก็สิถิ่มเดี๋ยวเวลามันเต็มก็ต้องใส่แมคโครมากวาดอันนี้เดือนหนึ่งแล้วเด้นี่จ้ะด้านล่างนั่นของเต็มเบิดแล้วอ้าวเก็บขั้นนี้ให้เบิดก่อนเฮาจังค่อยไปขั้นพุ่นเก็บเลยจ้ะเก็บเลยคุณตาเรากำลังผักยกเฮ็ดหยังทำคลิปอยู่บ่มาเอาอีกจักสอบเก็บเลยเก็บได้จักสอบก็เอาพอแต่ให้แล้วรถคันนี้ก่อนของช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีคือเก่าเพราะว่าจะมีรถพ่วงเก็บในถังก่อนจ้ะคือว่าแหละจ้ะสมัยนี้ผู้ใดหากินแบบใดได้ก็หาไปที่ว่าเขาจกในถังกัน 2-3 คันรถในคุณตาเนาะที่ว่าเขาจกในถัง 2-3 คันรถพ่วงพุ่นน่ะรถพ่วง 2-3 คันแต่ก่อนของนี่สิหลายโอ้ยสิไปเหลืออีหยังคุณตาว่าจังสิมาเทในเหมืองกับบ่ค่อยมีหยังเหลือแล้วก็เฮ็ดไปจ้ะเป็นงานที่ว่าบ่ได้บังคับคุณตาเราก็หาไปหากินไปเราบ่ต้องยุ่งยากลูกหลานเราด้านผุนเบาแดงของโก้เลยจ้ะเฮ็ดงานบ่ต้องเลือกว่าสิเป็นอาชีพอิหยังสาวสมศรีพาเลาะมาอยู่ภาคใต้ด้วยแล้วนี่ก็เพิ่งเข้ามา <laughs> บ่ทันได้นั่นเด้เข้าปีที่2แล้วที่สาวสมศรีมาเก็บของในเหมืองนี่จ้ะอิหยังอีกเนาะหมู่มาแล้วพุ่นนะก็สิเก็บส่วนโก้พุ่นเราเก็บไปนำแยกไปนำส่วนเบาแดงเราเอารวมเราเก็บรวม จังที่เห็นนี่แหละจ้ะผู้ใด สิเฮ็ดงานอาชีพนี้พี่น้อง ทนร้อนทนเหม็น ทนหนอนได้บ่จ้ะการเฮ็ด การแล่นซื้อก็ใช้สีค่าน้ำมัน ใช้สิมีค่าแรงอีก มากมายหลายอย่างเนาะจ้ะจังของราคา10 บาทพี่น้องก็ต้องวิเคราะห์เบิ่งว่าพี่น้องสิซื้อได้ราคาเท่าใด จังสิได้กำไรพี่น้องต้องหาค่าน้ำมันค่าแรงออกนำด้วยจ้ะ บ่แม่นว่าสิคิดแต่กำไร คันมื้อนี้พี่น้องได้กำไร700พี่น้องต้องหักค่าน้ำมันออก300 300หรือว่า400แล้วแต่ในระยะเวลาของที่เฮาวิ่งนะจ๊ะ แล้วก็ค่าแรงเฮาดิเหลือส่วนต่างจาก200-300ก็ถือว่าเฮ็ดไปก่อน ส่วนในเหมืองนั้นไปสู่หม่องเลยจ้ะจะมีคนเก็บ พี่น้องบ่เชื่อลองถามดูเด้อเทศบาลทางบ้านพี่น้องมีบ่พี่น้องลองไปหาเบิ่งใน เหมืองในบ่อลองไปขอเพิ่นทำขอเพิ่นเฮ็ดเบิ่งว่า แต่บางที่บางหม่องเพิ่นก็ให้เฮ็ดเด้อจ้ะเพิ่นจะสงสารคือเหมืองนี่จ้ะ ทางอบต.เพิ่นสงสาร เพิ่นมีความเมตตาเพิ่นก็เลยให้ทีมงานสาวสมศรีพาเลาะมาเฮ็ด แต่ก่อนมากมายหลายหนาเดี๋ยวนี้ก็เหลือซ้ำนี่แล้วจ้ะ ที่ว่ามาเฮ็ดอยู่นี่ พากันเก็บนี่จ้ะคืออีกหนึ่งอาชีพ อย่างคุณตาเจ้าเท่หยังออกมา หรือ <laughs> ถุงย่างล้วนๆฮะ เออ สมบัติอยู่บ่ สมบัติบ่มี ยังบ่ทันได้เจอสมบัติ
นั่นเพิ่งเทกันนะ
ยังบ่ทันได้เห็น นี่เป็นของขั้นแรกขั้นรถเหลืองบ่มีหยังดอกจ้ะ
อะไรที่ใช้ได้
เออ
มันขาดอยู่เลยนะจ๊ะ ฮะ
ปลั๊กไฟนั่นบ่อ๋อมันขาดในตื่นไปเปลี่ยนอีหยังมัน อ๋อ ไปเปลี่ยนเอาแต่สวิตช์มันก็ใส่ได้แล้ว บางสิ่งบางอย่างเขาก็สามารถเอาไปรีไซเคิลกลับมาใส่ได้โดยเฉพาะ ปลั๊กไฟด้วยจ้ะเบิ่งเฮาเบิ่งฟิวคันฟิว ขาดเฮาก็หาอีกตัวหนึงเพื่อที่จะเอาฟิวไปเปลี่ยน ช่วงนี้บ่ค่อยได้แจ็คพอต ช่วงก่อนนั้นสาวพ่อยได้แจ็คพอตบ่อย คุณตาก็ได้แจ็คพอตแต่ช่วงนี้บ่ค่อยมีแล้ว สงสัยที่ว่าเขาเก็บล่วงหน้าในถังนั่นล่ะก็เลยบ่ค่อยได้แจ็คพอต สาวพ่อยก็ไปตัดปาล์มด้วยจ้ะ นี่แหละจากการทำงาน นี่เป็นอีกกองหนึ่งที่เขาผึ่งมาเท นี่จ้ะเขาผึ่งมาเทเมื่อสักครู่นี่จ้ะ เฮาก็สิเก็บ ของพวกนี้แหละเพราะว่ารอเก็บรถคันนั้นก็จะเฮาสิเก็บที่ละ คันรถ รอ ทีมงานเฮามาเก็บพร้อมกันเด้อจ้ะนี่ ที่ว่ารถคันเขียวเขาได้พึ่งมาดำเมื่อสักครู่นี่จ้ะ เบิ่งถนนหนทางก็สิเละพอประมาณนี้เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก นี่เป็น เหมืองด้านบน นู่นปากทางเข้ามาจากสภา บรรยากาศโดยรวมเลยจ้ะ พี่น้องอย่าฝ่าเบื่อนาย คลิปที่สาวสมศรี นำเสนอได้จ้ะเพราะสาวสมศรีเฮ็ดงาน ในเหมืองก็ต้อง ถ่าย คลิปเอาบรรยากาศในเหมืองมาให้พี่น้องได้เฮาได้เบิ่งได้จ้ะมื้อใดสาวสมศรีเข้าสวนปาล์มก็สิถ่ายให้เบิ่ง มื้อใดเข้าสวนทุเรียนก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้อง อย่าฝ่าเบื่อได้จ้ะอุ้ยต่อหลายหลายๆจักว่าห้างอยู่บันได มันมาเจาะกินบักแตงโม ต่อเพิ่นว่าเจาะกินบักแตงโมพี่น้อง พี่น่ะอุ้ยจะบ่ฮู้ว่าห้างอยู่ไสอันตราย มาเจาะกิน บักแตงโมต่อหลายหลายแต่บ่เห็นห้างเลยจ้ะ นี่จ้ะบรรยากาศด้านบนของเหมืองอันนี้ที่ว่าเพิ่น ได้เอาขยะที่เฮาเก็บแล้วเอามากองไว้ ด้านนี่จ้ะ สิเอามากองไว้แบบนี้ แมคโคร ส่วนด้านล่างที่เป็นหลุมลงไปอีกพักหนึ่ง นู่นจ้าที่สาวสมศรีให้เบิ่งนั่นคือ ส่วนด้านล่างนั่นเต็มแล้วก็ได้ขึ้นมา ด้านบนด้วยจ้านี่คือด้านบนสาวสมศรียืนอยู่ด้านบนก็เลยถ่ายให้เห็นมุมของบ่อด้านล่างนะจ้าพี่น้องพูดนะที่สาวสมศรีเห็นเมื่อก่อนนั่นจ้า เห็นบ่จาก ขยะนี่หลายหลายเพิ่นน่าสิมีโรงงานซื้อถุงเนาะจ้าเนาะถุงพลาสติกขยะมันจังสิบ่ได้หล่นเนาะจ้าเนาะกันเป็นแถวทางที่สาวสมศรีเคยไป เห็นเข้ามาอยู่ทาง ระยองทางชลบุรีนั่น เขาสิมีโรงงาน ซื้อถุงพลาสติกเด้จ้ะ เฮาก็สิได้เก็บถุงพลาสติกนี่ ผู้ใดจังบ่มาเปิดโรงงานซื้อถุงพลาสติกทางภาคใต้ในเด้อ อ่อนสอนถุงพลาสติกหลายหลายๆเด้อจ้ะสิได้ลดภาระ โลกร้อนไปได้แน่นี่จ้ะบรรยากาศนี่อันนี้คือรอทีมงานเขามาเก็บ เพิ่นยังเก็บ ในด่านผุนอยู่จ้ะ เคลียร์แล้วแล้วแล้วรถที่สองก็เก็บเสร็จแล้ว คุณตาเราได้แล้วไป หากินข้าว กลับบ้านเลยบ่ เออเก็บเสร็จแล้ว เอาสาวพลอยมาหยังสาวพลอยตัดป้ามแล้วละตัวนั้นสาวพลอย นักหยังก็นักหน่อไม้โอ้เอาหน่อไม้มา2 กระสอบ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มส่วนตัว แล้วแล้วนี่รถคันที่สอง เจ้าเขาเดียวกันแล้ว เรือบ่หลายดอก อีหยังนั่นหือ เปลือกทุเรียนบ่ เออช่วงนี้ผลไม้เปลือกทุเรียนหลายหลาย มาแดงกำลังเคลียร์ อย่าไปคุยบ้านนั้น อันนั้นหมาใต้ อย่าคุยอย่าคุยขึ้นมา ทับหมาไว้ เออ รถส้นหมาเขาเอาหมาใส่รถ ไอ้เทศบาลมาทิม เอาไอ้ถุงขยะทับไว้บ่ให้กินกระจายลากไปใกล้บ่ได้โอ้ยตัวบักใหญ่ โอ้มาแดงก็แล้วแล้ว มาใส่ นี่คือรถ ถูกของบาแดงจ้ะ เพิ่นสิใส่รถ พ่วงท้ายแบบนี้แหละ เอารถเครื่อง
อย่าไปผูกตัวอย่างเดียว
ใส่เสือกมัดว่าสัน เฉพาะเสือกนี่กัน หลายกิโลอยู่นี่ อาวุธประจำ ถอยสาวพ่อยถอยเทศบาลเขาสิทำงาน เออเขาตัดไม้อิหยังก็ไม้ดูไก่ เออ โก้ตัดไม้ไม้ดูไก่มันอ่อน มันเป็นไม้อ่อน มันอ่อนต้องใส่ไม้แก่ตัวลูก พอเฮ็ดเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดแบบนี้แหละจ้ะ โดยบาแดง เพิ่นสิทำความสะอาดให้เรียบร้อย นี่แหละจากการทำงานในเหมืองของทีมงานสาวสมศรีพาเลาะพี่น้อง
เทศบาลทำงาน
เทศบาลเพิ่นก็กำลังทำงานเพิ่นใส่ไม้กวาดไม้ดูไก่ เอาโก้ตั้งไว้หันแหละ เจ้าได้จักถุงมื้อนี้โก้
ได้ 6-7 ถุง
ได้6-7 ถุงโอ้ยได้หลายเนาะ6-7 ถุงก็สิได้6-7 ถุงย้อนหยังพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ รถสามล้อพ่วงเพิ่นเก็บ ตามถัง ของก็เลยบ่ค่อยมีปานใดจ้ะ แต่ก็พอได้อยู่แต่ว่าบ่หลายคือแต่กี้ ฮะ ไปกินข้าว ไปรับ ไปเขาเองเด้อ ได้จักตันมื้อนี้กะวะ ตัดป้ามได้จักตัน ได้2 ตันกว่าสาวพ่อยตัดป้ามจ้ะพี่น้อง ขี่รถแวมาได้หน่อไม้ เอามาให้ ฝากให้บ้าแดง ได้หน่อไม้ไปแกง ไป เสร็จแล้วภารกิจมื้อนี้ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ภารกิจของสาวสมศรีกับทีมงาน พอเฮาเสร็จแล้วก็ บาแดงแล้วก็สิทำความสะอาด ด้วยใส่ไม้กวาด กวาดต้อมเขา บ่ให้ผ่านเนาะจ้ะ แต่ละมื้อแต่ละวันก็สิพอประมาณนี้แหละ ทำงานในเหมือง ทำกันไป โอเค เสร็จแล้วบาแดงวะ ฝากพี่ฝากน้อง รับชมคลิปสาวสมศรีพาเลาะในเด้อจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ทีมงานสาวสมศรีพาเลาะ คลิปนี้สาวสมศรีพาเลาะส่ำนี้กันเด้อจ้า ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจงมีสุขภาพที่แข็งแรง ทุกท่าน ไผทำคลิปก็ให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกๆ ท่านเด้อจ้ะ สาวสมศรีก็บ่มีหยังมากมาย มาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ สวัสดีจ้า